บอกว่าถ้าต้องการที่จะขับรถนะฮะ
หน้าเว็บไซต์มีเพียงพื้นที่ว่างสีขาวหากแต่ให้ประโยชน์ใช้สอยสูงสุด ด้วยการรวบรวมงานบริการของภาครัฐกว่า 100 ประเภทไว้ในที่เดียวกัน ทั้งธุรกรรมการเงิน ต่ออายุพาสปอร์ต หรือแม้แต่อุปการะเด็ก
มีรูปหนึ่งเด็ก
อีกทั้งจัดวางเนื้อหาไว้บนสุดเพื่อให้ผู้ใช้เปิดเจอทันที
เป็นเราแล้วก็อยู่ เกิดการ
งานออกแบบที่ดูเรียบง่ายใช้งานสะดวกรวดเร็ว ทำให้เว็บไซต์ gov.uk ของรัฐบาลอังกฤษคว้ารางวัล Design of the Year รางวัลใหญ่ด้านงานออกแบบประจำปีของ
Which can make some complicated processes much easier to understand.
Design Museum ประเทศอังกฤษ และเป็นครั้งแรก ที่งานดีไซน์สาขาสื่อ
You can work out things like maternity pay with the help of some very simple tools.
ดิจิทัลคว้า รางวัลสูงสุด
ในกรณีเว็บไซต์ขนาดใหญ่ที่มีผู้ชมมาก บางทีการเพิ่มภาพไปภาพเดียวเนี่ยหมายถึงคุณต้องเพิ่มเซิร์ฟเวอร์เป็นตู้ เป็นหลาย ๆ เครื่องเพราะว่าจำนวนผู้ชมมันจะมาจากทุกสารทิศใช่ไหมครับ ก็จะต้องให้บริการ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำการลดภาระที่ไม่จำเป็นออกตรงนั้นเพื่อให้ทำงานเร็วนะฮะ หากเราใส่ภาพเข้าไปมากนะฮะหรือแอนิเมชันเข้าไปมากเนี่ยบางครั้งโหลดข้อมูลมาช้าหรือว่าไม่มาเขาอาจจะคำนึงเรื่องนี้ไปเลยคือตัดเรื่องนี้ออกไป เพราะฉะนั้นเรื่องความสวยงามก็จะลดลง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ดีไซน์นะฮะคือเขาดีไซน์โดยคำนึงถึงเรื่องนี้ไว้แล้ว
คนที่เป็นคนใช้งานเนี่ยบางทีเราจะแบบจินตนาการว่าโอ๊ยเราอยากเห็นเว็บสวยๆฟู่ฟ้าอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยเข้าใจว่าการทำ programming จริงๆเนี่ยพอเราแบบไปดูหลังบ้านแล้วเราเข้าใจว่ากว่าเขาจะคิดออกมาให้หน้าเว็บมันใช้งานง่ายและทำงานได้เร็วที่สุดเนี่ยมันต้องผ่านการแบบ programming ยากๆมาเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นก็ใช่ว่าที่เห็นว่าเรียบๆเนี่ยจะทำง่ายแล้วได้รางวัลมาง่ายๆจริงๆแล้วเขาคงทำมายากพอสมควรกว่าที่จะเสิร์ฟอะไรง่ายๆให้เราแล้วเราประทับใจได้โดยที่ไม่ติดขัด ใช้งานเราก็รู้สึกว่าเอ้ยใช้เร็วเสร็จปั๊บเวลาที่เหลือเราก็เอาไปทำอย่างอื่นได้นี่คือเว็บที่ดีเว็บที่น่าชื่นชม
งานออกแบบที่ดีค่ะอาจไม่จำเป็นต้องเป็นงานออกแบบที่สวยงามเสมอไปนะคะ แต่ว่าต้องคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยแล้วก็การใช้งานง่ายค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงแนวคิดการออกแบบให้เรียบง่ายเข้าไว้นั้นนะคะ ก็มีคำที่ใช้เรียกการออกแบบแนวนี้ว่า Minimalist ค่ะ หรือว่าการลดทอนองค์ประกอบให้เหลือน้อยที่สุดนั่นเอง ซึ่งก็เป็นทับศัพท์ที่ได้ยินในแวดวงการออกแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานในด้านแฟชั่นนะคะ สถาปัตยกรรมรวมถึงการออกแบบตกแต่งภายในค่ะ ไม่เน้นลูกไม้ เลื่อมดิ้นอย่างเสื้อผ้าชนชั้นสูงในอดีต แต่หันมาให้ความสำคัญกับ cutting หรือการตัดเย็บที่เฉียบคมพอดีกับสัดส่วน ใช้สีเพียง1หรือ2สี ดูจะเป็นหัวใจสำคัญของแฟชั่นสไตล์ Minimalist โดยเฉพาะดีไซเนอร์ชาวอเมริกันชื่อดังคาลวิน ไคลน์ที่ยึดหลักน้อยแต่มากในการออกแบบเสื้อผ้ามากว่า 40 ปี หลายแบรนด์ยังเลือกปรับทิศทางการตลาดด้วยการใช้ความเรียบง่ายเป็นจุดขาย เช่นกระเป๋าสะพายของซีลีน ที่นำรูปทรงเรขาคณิตอย่างสี่เหลี่ยมและสี่เหลี่ยมคางหมูมาปรับใหม่ เน้นการใช้วัสดุหนังอย่างดี
ความน้อยมันก็มีบทบาท แตกต่างกันไปในแต่ละยุคสมัย น้อยแบบน้อย เพราะความจำเป็นหรือน้อยแบบต้องการที่จะให้ดูน้อยอะไรเงี้ยซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นภาพกว้างๆก็คือสภาพสังคมมันเปลี่ยน เพราะในความเป็นจริงแล้วถ้าพูดตามตรงเนี่ย แฟชั่นเองเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องสวยหรู ใครนึกจะอยากใส่อะไรก็ใส่ไม่จริง สำหรับเราเรามองว่าแฟชั่นเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนตัวหนึ่งของโลก เศรษฐกิจตกต่ำ คนก็แต่งตัวน้อยลง สีที่ใช้มันก็เปลี่ยนไป
ยังมีงานสถาปัตยกรรมที่ให้ความสำคัญกับเนื้อหาการใช้งาน วัสดุ และลดทอนการประดับตกแต่งออกทั้งหมด เช่นการปล่อยผนังเพดานให้เปลือยเปล่า หรือเผยโครงสร้างของวัสดุที่ใช้ เช่นไม้ โครงเหล็ก จุดเด่นเรื่องความเรียบง่ายใช้งานได้จริง คือหัวใจสำคัญของการออกแบบ และน่าจะเหมาะสมกับการใช้ชีวิตมากที่สุด เวนิกา วิชัยวัฒนา ThaiPBS รายงาน
การออกแบบแบบ